ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับ วันพุธที่ 8 เนาะค่ะกุมภาพันธ์ 2566 เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มาพบมาพ้อกันสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะปู่07เนาะค่ะพี่น้องของปู่07ก็วันที่ 6 ที่ผ่านมานั่นเนาะค่ะพี่น้องก็เขาเลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะค่ะปู่ก็ได้ส่งมาให้แล้วเด้อค่ะแบบด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะแบบด่วนๆแอดก็เอามาลงให้พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟังแบบด่วนๆเหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเนาะค่ะที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของ ปู่07เนาะค่ะแอดก็มีข่าวดีมาบอก พี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเนาะค่ะพี่น้องที่อยากเข้ากลุ่มฮานอยเนาะค่ะพี่น้องกลุ่มฮานอยฟรีเนาะค่ะกลุ่มฮานอยแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะค่ะพี่น้องแอดไลน์มาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แอดไลน์มาได้เนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ค่ะกลุ่มฮานอยเนาะค่ะเข้าฟรีเด้อค่ะบ่เสียตังค์เนาะค่ะพี่น้องแอดไลน์มาเบอร์ที่ 0942688431 เนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดไลน์มากลุ่มฮานอยแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เอาแนวทางเนาะค่ะฮานอยลาวเนาะค่ะพี่น้องไทยเนาะค่ะก็จะส่งลงให้พี่น้อง FC ได้รับชมรับ ฟังกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สำหรับพี่น้อง FC เนาะค่ะ กลุ่มฮานอยเนาะค่ะกลุ่มลาวฟรีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดไลน์เข้าไปได้เลยเนาะค่ะกลุ่มฮานอยแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เข้าไปเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็บ่เว้าหลายย้ายห่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้ามารับชมรับฟังแนวทางเนาะค่ะของปู่07เลยเนาะค่ะพี่น้องว่าปู่07จะให้เด็ดขนาดไหนเนาะค่ะวันพุธ ที่8นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะวันพุธที่8กุมภาพันธ์เนาะค่ะ2566เนาะค่ะของปู่07ก็เขาเลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะเขาสี่บนเลยเนาะค่ะพี่น้องเขาเลขวิ่งเนาะค่ะ ค่ะ เขาเลขวิ่งเนาะค่ะของปู่07เนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ปู่ก็ได้ส่งมาให้ด่วนๆแอดก็เอามาลงฝากตอนพี่น้อง FC แบบด่วนๆเหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันที่8เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ8กุมภาพันธ์เนาะค่ะ กุมภาพันธ์2566นะคะลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนา ค่ะลายมือก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะค่ะเห็นชัดบ่ค่ะพี่น้องค่ะปู่07เนาะค่ะพี่น้อง ปู่07ค่ะ ปู่07ค่ะปู่07เนาะค่ะบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะพี่น้องบนเนาะค่ะวิ่งลูดเด้อค่ะบน วิ่งลูดเนาะค่ะ วิ่งลูด0ค่ะบนวิ่งลูด0วิ่งลูด0เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ จับคู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะจับคู่ก็มี02 12เนาะค่ะ92ค่ะ03 13 93ค่ะอันนี้บนนะคะ04 14 94ค่ะ ค่ะ ต่อมาล่างเนาะค่ะพี่น้องล่าง วิ่งลูดเนาะค่ะพี่น้อง วิ่งลูด7เนาะค่ะพี่น้องค่ะ7ตัวเดียวเน้นๆเลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ7ตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องมันดูจับคู่เนาะค่ะพี่น้องบัดนี้มันดูจับคู่เด้อค่ะพี่น้องว่าปู่07จะจับคู่ให้ตัวใดเนาะค่ะอันสำหรับล่างเนาะค่ะพี่น้องมี62 63 65หลัก7ก็จะมี72ค่ะ73 75หลัก8ก็จะมี82 83 87ค่ะ เนาะค่ะของ ปู่07เนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่แนวทางของปู่07เด้อค่ะพี่น้อง FC เห็นชัดบ่เนาะค่ะ เห็นชัดไหมคะ เห็นชัดบ่เนาะค่ะพี่น้อง วันที่เนาะค่ะ วันที่8ค่ะ ค่ะวันที่8เนาะค่ะได้แอดอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง8 กุมภาพันธ์ 2566เนาะค่ะพี่น้องลาวพัฒนา ปู่07เนาะค่ะบนวิ่งลูด0เนาะค่ะจับคู่ก็คือ02 12 92หลัก3ก็จะเป็น03 13 93เนาะค่ะ หลัก4ก็จะเป็น04 14 94เนาะค่ะอันนี้บนนะคะ ต่อมาล่างเนาะค่ะวิ่งลูด7เนาะค่ะจับคู่ก็คือ62 63 65 72 73 75 82 83 87เนาะค่ะนี่ค่ะคือของปู่07ได้จับคู่ลาวพัฒนาให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะลาวพัฒนาให้เนาะ ค่ะก็มาลุ้นกันเนาะค่ะว่าปู่จะเน้นตัวใดให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าปู่จะเน้นตัวใดให้เนาะค่ะสำหรับบนเนาะค่ะ สำหรับบน02นะคะ02 12นะคะจะเน้นที่02เนาะค่ะ12กับ92ก็จะเป็นรองนะคะพี่น้องค่ะสำหรับ03เนาะค่ะ13 13แล้วก็จะมา93เนาะค่ะเน้นที่03เนาะค่ะพี่น้อง13กับ93ก็จะเป็นรอง ต่อมาหลัก4เนาะค่ะ04 14 94เนาะค่ะก็จะเน้นที่04เนาะค่ะ14 94ก็จะเป็นรองเนาะค่ะหรือพี่น้องบ่มักตัวที่ปูเน้นให้เนาะค่ะพี่น้องก็สามารถ วิเคราะห์เบิ่งในชุดนี้ได้เนาะค่ะพี่น้องบนเนาะค่ะมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะล่างเนาะค่ะวิ่งลูด7เนาะค่ะก็เด่นที่7เนาะค่ะจับคู่ก็คือ63เนาะค่ะพี่น้อง62 63 65เนาะค่ะ ค่ะก็จะเน้นที่ อันนี้ก็จะเป็นตัวรองเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นตัวรองเนาะค่ะ ค่ะ72 73 75เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็จะเป็นตัวเน้นเนาะค่ะหลัก7เนาะค่ะ ก็จะเป็นตัวเน้นค่ะ จะเป็นตัวเน้นที่72 73 75เนาะค่ะ ต่อมาหลัก8เนาะค่ะก็จะ82ก็จะเป็นตัวรองเด้อค่ะ83ก็จะเป็นรอง87ก็จะเป็นรองเนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือบ่มักตัวที่ ปู่07เน้นให้เนาะค่ะพี่น้องก็สามารถ วิเคราะห์พิจารณาเบิ้งเนาะค่ะทางบนทางล่างเนาะค่ะก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ้งเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะปู่ก็ให้มาเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง FC เพื่อที่จะมีโชคมีชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะของปู่นี่เนาะค่ะสายวิ่งสายจวดนี่อย่าพลาดเนาะค่ะ เลขวิ่งเนาะค่ะเมื่อวานนี้เข้าบนเนาะค่ะ4เนาะค่ะเข้าบนล่างเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเข้าบนล่างเลยเนาะค่ะพี่น้องเลขวิ่งเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะวันที่8กุมภาพันธ์2566นี่พี่น้องก็ลองไปวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะหวยก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ